Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā เอกองค์ศาสดา ทรงพระคุณเก้าประการ ทะลวงพ้นกิเลสมาร พระกมลสันดาน บริสุทธิ์ผุดผ่องอำไพ ตรัสรู้ชอบกระบวนการใน อริยสัจได้ ด้วยพระองค์เองแจ้งจริง เพียบพร้อมวิชชาอ้างอิง จร ณะงามยิ่ง ทั้งเก่งทั้งดีครบครัน พระสุรเสียงจำนัน ไพเราะเสนาะกัน กังวานนุ่มนวลชวนฟัง พระเสด็จแดนใดยัง ธารธรรมไหลหลั่ง ดับร้อนชโลมโลกร่มเย็น ทั่วโลกธาตุรู้เห็น คุณโทษชัดเจน พระนำหมู่สัตว์ข้ามจร เป็นสารถีฝึกสอน เวไนยนิกร มิมีผู้ใดเปรียบปาน เป็นพระบรมศาสดาจารย์ ทวยเทพสักการ มนุษย์เชิดชูบูชา ตื่นจากกิเลสนิทรา ปลุกปวงประชา รู้กันรู้แก่กลมาร พระทัยแผ่เผื่อเจือจาน แจกธรรมเป็นทาน อำนวยโชคอำนวยชัย ข้าน้อมกายวาจาใจ หมอบราบกราบไหว้ พระบาทบงกชทศพล ขอพุทธานุภาพดล บันดาลสุภผล พูนพิพัฒน์สวัสดี Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
โย โส สวากขาโต คุณพระธัมโม หกประการประมาณมี พระธรรมานุสาสนี อันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้แยบยล เป็นสัจธรรมสากล มีเหตุมีผล ดีงามครบถ้วนกระบวนความ ผู้ใดเชื่อฟังทำตาม เห็นความดีงาม ปรากฏแก่ตนตรงกัน มิมีเงื่อนไขคืนวัน สัจธรรมตั้งมั่น ทำดีได้ดีตลอดไป มีผลควรภาคภูมิใจ บริสุทธิ์โปร่งใส ท้าทายพิสูจน์ตรวจตรา เป็นสิ่งควรน้อมนำมา สู่กายวาจา และจิตเราท่านทุกคน พระธรรมอำนวยมรรคผล รู้ได้เฉพาะตน สำหรับวิญญูทั่วไป ข้าน้อมกายวาจาใจ หมอบราบกราบไหว้ พระธรรมคำสอนทศพล ขอธรรมานุภาพดล บันดาลอิทธพล สุขสมบัติสวัสดี Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yo so supaṭipanno คุณพระสังโฆ เก้าประการประมวลมา พระสงฆ์สาวกศาสดา ทรงไตรสิกขา ปฏิบัติเรียบร้อยดีงาม ปฏิบัติเที่ยงตรงตามแนวสิกขาสาม คือศีล สมาธิ ปัญญา ปฏิบัติล่วงพ้นกามา พรหมจรรย์โสภา บริสุทธิ์สะอาดปราศราคี ดำเนินข้ามพ้นโลกี อิสระเสรี มิมีเงื่อนไขผูกพัน คู่ควรรับของกำนัล เครื่องสักการะอัน ผู้หวังบุญถวายบูชา คู่ควรต้อนรับเมื่อมา สู่เหย้าเคหา ก่อเกิดสิริมงคล คู่ควรรับบุญกุศล เพื่อผู้วายชนม์ ที่เรายังรักอาลัย ควรน้อมกายวาจาใจ ประนมมือไหว้ เคารพยกย่องเทิดทูน ควรนับเป็นเนื้อนาบุญ ยอดเยี่ยมด้วยคุณ สมบัติบันดาลโชคชัย ข้าน้อมกายวาจาใจ หมอบราบกราบไหว้ พระสงฆ์สาวกทศพล ขอสังฆานุภาพดล บันดาลมงคล สุขสวัสดิ์พิพัฒน์เทอญ